ค่ะสวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้ครูอ้วนนะคะกะสิพามาเฮ็ดบักม่วงแผ่นหรือว่าบักม่วงกวนนะคะอ่าซึ่งบักม่วงในช่วงนี้มันหลายค่ะบ่รู้ว่าจะเฮ็ดอีหยังในกินก็บ่ไหวให้พี่ให้น้องแล้วก็ยังเหลือหลายอยู่ก็เลยสิเฮ็ดพาเฮ็ดกวนค่ะมื้อนี้พากวนเฮ็ดเป็นบักม่วงแผ่นนะคะอ่าสำหรับวัตถุดิบของเฮานะคะก็สิมีบักม่วงค่ะบักม่วงนะคะบักม่วงเฮาใส่ก็คือบักม่วงทองดำนะคะซึ่งเนื้อมันจะหลายนะคะบักม่วงทองดำนี่เนื้อมันสิหลายนะคะเอามาเบิ่งเนื้อมันค่ะมาเบิ่งเนื้อมัน เนื้อมันหลายอีหลีค่ะ เฮาบ่ต้องใส่จำนวนหลาย อืมเบิ่งมาเบิ่งเนื้อมันเด้อค่ะบักม่วงบักม่วงทองดำป๊าดพุ่นน่ะเนื้อมันค่ะพุ่นน่ะ นะคะพุ่นน่ะเนื้อโอ้ยตาย เยอะแยะเลยเอาทิ้งเลยค่ะอันไหนที่มันหล่นนะคะเฮาฝานออกมาให้เป็นแบบนี้ค่ะเฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะก็เอาเกลือใส่เหยาะนิดนึงนะคะเหยาะนิดนึงเพื่อใส่รสชาติมันกลมกล่อมบ่ใส่หลายเด้อค่ะคันใส่หลายมันสิเป็นเข้มไปเลยนะคะใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ โอ้ตายโอ้หล่นได้เลยโอเค ค่ะ เสร็จแล้วก็ปัดแล้วก็ เอาฝาเครื่องปั่นมาปิดค่ะปิดเสร็จแล้วก็มา ปั่นค่ะ ปั่นนี่เขาจะใส่หลายนะคะถ้าใส่หลายถูเขาสิพังเร็ว ต้องปั่นโดนนะคะ ปั่นนานนะคะปั่นพอละเอียดนิดนึงก็พอ เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะพามาเทใส่หม้อเลย นี่คือหม้อที่เขาปั่นใส่แล้วค่ะ ปั่นได้หลายโถแล้วนะคะปั่น โอ้ยสีสวยมากเลยค่ะเขาอย่าเอาบักม่วงเน่าเด้อค่ะคันเอาบักม่วงเน่านี่มันสิ รสชาติบ่แซ่บ นะคะมันจะให้รสชาติเขาเปลี่ยนไปนะคะ <coughs> อันนี้คือ นี่คือ หน้าตา <laughs> นี่คือหน้าตาของบักม่วงที่เขาปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ขึ้นตั้งไฟค่ะ ขึ้นตั้งไฟนะคะกวนนะคะ กวนประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ กวนประมาณชั่วโมงหนึ่ง นะคะกวนประมาณชั่วโมงหนึ่ง กวนประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ บักม่วงของเฮาสมมติว่าเฮาเฮ็ดได้เนื้อได้เนื้อเกือบเต็มหม้อเฮาต้องกวนให้มันเหลือประมาณสัก ครึ่งหนึ่งของที่เนื้อมะม่วงสดทั้งหมดนะคะ มันจังสิแซ่บคันให้เหลือแต่น้ำจงเล้งเวลาเฮาเอาไปตากมันจะบ่สวยนะคะให้มันเหลือครึ่งหนึ่งของจำนวนบักม่วงเนื้อบักม่วงที่เฮาได้ทั้งเบิดสมมุติว่าได้เต็มหม้อเฮาก็กวนให้มันเหลือครึ่งหม้อนะคะอ้าวกวนเสร็จแล้วนะคะอ้าวถือว่าเสร็จแล้ว อ่าขั้นตอนต่อไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเฮาก็เอาไปตากนะคะ เฮาก็เอาไปตากนะคะนี่คือนี่คือ การเฮ็ดใส่ สำหรับ เขาเขาไปตากนะคะเขาจะเฮ็ดแบบนี้นะคะเขาเอา ถุงพลาสติกกันร้อนนะคะกันความร้อนนะคะเอาไปปูนะคะปูมองได้ก็ได้สิเป็นปูสาดกลางเดินใช้เตียงก็ได้หรือว่าใช้โต๊ะเฮาที่มันพื้นเรียบๆนะคะเฮาเอาไปใส่แล้วเฮาก็เอาบักม่วงกวนที่เฮากวนสุกแล้วนะคะที่ได้เนื้อสุกแล้วเฮาก็ไปเทเทแล้วก็เอาไม้หรือเอาทัพพีก็ได้ค่ะเกลี่ยให้มันเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เกลี่ยให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ปุ๊บเวลาที่การตากนะคะจะตากประมาณ อ่าถ้าเฮาเฮ็ดบางนะคะเนื้อบางจะได้ประมาณสองมือสิพอดีพอดีแต่ถ้าเฮาเฮ็ดหนาสิได้สามมือพอดีค่ะ แต่ทีนี้อันนี้คือเราทำสะอาดนะคะเราทำสะอาด พอมือแรกนะคะมันพอหมาดๆอันนี้คือกำลังตากอยู่ค่ะมือนี้ฝนก็ตก ถ้าสมมุติว่าเฮา ตากมาแล้วได้สองมือแต่ว่ามันยังบ่พอแต่ว่า คุณครูอ้วนนี่ใส่เนื้อหลายค่ะต้องตากสามมือนะคะ ต้อง ต้องตากสามมือนะคะมันจังจะพอพอดี มันจังสิเพชรเป็นแผ่นได้นะคะสำหรับการตากเมื่อครบสามมือแล้วนะคะ เมื่อครบสามมือแล้วเฮาก็นำมานะคะนำมา เอานำมาฉีกนะคะนำมาฉีกแล้วก็เฮ็ดเป็นแผ่นนะคะเวลาฉีกก็ฉีกง่ายง่ายเลยค่ะฉีกง่ายคืออย่างนี้ ค่ะฉีกง่ายง่าย ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เวลาเฮาเฮ็ดเป็นจังสีแล้วแล้วนะคะเฮากะ เอากรรไกรมาตัดค่ะกรรไกรมาตัดเลยนะคะ อย่าเฮ็ดอันใหญ่เด้อค่ะเพราะว่า เฮากินเวลาเฮากินเฮาจะได้กินง่าย นะคะ นะคะเฮาก็พันพันพันนะคะม้วนม้วนแบบนี้ค่ะม้วนม้วนแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่กล่องเลยค่ะ ใส่กล่อง เฮ็ดแบบนี้จนหมดค่ะเฮ็ดแบบนี้จนหมดนะคะ ทำแบบนี้ไปจนหมดเลยค่ะ อันนี้คือตากแล้วแล้วเด้อค่ะ เฮ็ดครบสามมือแล้วค่ะตากครบสามมือแล้วก็จะได้บักม่วงกวนแบบสีสวยแบบนี้นะคะ สีสวยแบบนี้นะคะ อันนี้ทำกินอยู่ในครัวเรือนค่ะ ค่ะ สวยแบบนี้นะคะ นี่คือการเฮ็ดบักม่วงบักม่วงกวนหรือบักม่วงแผ่นค่ะ ม่วงกวนหรือบักม่วงแผ่น สำหรับคลิปนี้นะคะ คันมักนะคะกะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ครูอ้วนนำแน่ค่ะค่ะ สำหรับคลิปการเฮ็ดบักม่วงกวนหรือบักม่วงแผ่นมือนี้นะคะกะ ได้ออกมาหน้าตาสวยงามแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ